โอเคนะครับ ก็สวัสดีชาว YouTube ทุกคนเลยนะครับ ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาฟาร์มมดดำนะครับเลเวลหกสิบสองนะครับ ว่ามันจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ stamina อยู่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้ผมดองไว้ สาม วันนะครับ เพราะว่าผมไม่มี วี ไอ พี นะครับ ทำไมถึงไม่มี วี ไอ พี เพราะว่าไม่มีเงิน <laughs> เอาเงินไปตีบวกหมด จบเลยนะครับผมชีวิตนี้ต้องฟาร์มแบบไม่มี วี ไอ พี นะครับ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะมาฟาร์มลองดูนะครับ ว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมกินอาหารก่อน เป็น เอ จี ไอ เอ นะครับ แปด แล้วก็ธาตุไฟอีก สิบหก นะครับ แค่นี้นะครับ เพราะว่าเงิน <laughs> เงินมีนิดเดียวเอง โอเค มา น่าจะพอละครับเท่านี้ พอไหม พอไหมเอ่ย โอเคครับ พอดี นิด พอดี พอดี เออ พอดีอยู่ อ่า ผม ผมยิงเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบ ใช่ไหม มันช้าไปว่ะ ผมจะได้ไวกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวหาสัตว์เลี้ยงก่อน อ่า ผมจะเอาเป็นลิงนะครับ มันก็จะเพิ่มมาอีกสิบนะครับ ลิง ก็เป็น สองร้อยห้าสิบเก้า อ่า เท่านี้ก็พอนะครับ ห้ามเกิน สามร้อย นะครับ ถ้าเกิน สามร้อย มันยิง มัน มัน มันยิงเบิ้ลเลยนะครับ ดูครับ ผมยิงไม่เบิ้ลเลยนะ ขนาด สองร้อยห้าสิบ ก็ยังมีนะ แต่นานๆทีจะเบิ้ลนะครับ ปึ๊บ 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 โอ้โห มันจัดอ่ะ อ่ะ เงินผมก็มีที่ผมเปิดให้ดูก็มีหมื่นเดียวนะครับ มาดูกันนะครับว่าท้ายเกม เนี่ยโซ่ผมได้ ผมเพิ่งกดไปเมื่อกี้เจ็ดอันนะครับ มาดูท้ายเกมนะครับว่าผมจะได้เงินมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอน ตอนผมมาตอนเลเวล สี่สิบ ถึง หกสิบ นี่ก็ได้เงิน คือได้เงิน สี่เอ็ม ใช่ไหมครับ เมื่อผมลงไปเมื่ออาทิตย์ก่อนใช่ไหม โอเค เรามาดูกันนะครับว่า เลเวล หกสิบสอง เนี่ย ผมจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ status ผมนะครับ ผม ผมอัพ ถ้าเรายิง one hit แล้วเราลง เอ จี ไอ เลยครับ ให้มัน ให้มันได้ สองร้อยห้าสิบ บวกบวกนะ ห้ามเกิน สามร้อย นะครับ ถึง สามร้อย ก็ได้ แต่ห้ามเกินนะครับ ถ้าเกินนี้มันจะยิงเบิ้ลนะครับ อ่า ถ้า ถ้า damage ไม่ถึงก็ลง dex นะครับ แต่ผม damage ถึงแล้ว ผมก็ไม่ได้ลงอะไรนะครับ ส่วน skill นะครับ skill ก็ประมาณนี้เลยนะครับ มันไม่จำเป็นนะครับ skill เนี่ยมีจำเป็นแค่สอง skill สาม skill นี้เท่านั้นนะครับ เนี่ย สาม skill เนี่ย อันนี้จะขโมยของนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องอัพอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามาเปิดมาหาตัวนี้ อันนี้ก็เพิ่มระยะยิงไกลให้เรานะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แค่นี้นะครับ มา เรามาดูตอนท้ายนะครับว่ามันจะลดเยอะแค่ไหนนะครับ จาก สี่ เอ็ม นะ มันจะลงลงเหลือประมาณกี่ เอ็ม อ่ะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ ยาวๆเลยนะครับ กี่ชั่วโมงเนาะ น่าจะสี่ชั่วโมงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ น่าจะสี่โมงอะครับ <laughs> อย่างนานนะผมว่าโทรศัพท์ผมร้อนแน่เลยอะ ฟาร์มดีนะผมฟาร์มอาทิตย์ละครั้งนะครับ ถ้าเป็น วี ไอ พี นี่โอ้โห สามวันฟาร์มครั้งหนึ่งนะครับ เนาะ มาลุ้นกันด้วยนะครับว่าผมจะได้การ์ดหรือเปล่า โอเค สี่โมง สี่โมงประมาณสี่โมงสิบนะครับ สี่โมงสิบนาทีนะ ประมาณนั้นนะครับ โอเค ไป โอเคนะครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็สุดจัดประหลาดบอกเลยนะครับ พอดีนอนนะครับ ตื่นมาก็ โอ้โห การตกเจ็ดเค ช่วง สี่สิบ ไม่ตกครับ มาตกช่วง หกสิบ นะ อ่า สองใบหน่อๆนะครับ การตกนะครับ เงินก็ สาม เอ็ม สาม นะครับ สาม เอ็ม ห้า เฉลี่ยนะครับ คือ เฉลี่ยคือหายไป สี่แสน หาย หายไป ห้าแสน นะครับ ก็ ก็โอเคอยู่นะผมว่า เห็นไหมครับ สาม เอ็ม ห้า น้ำผึ้ง เฮ้ย น้ำผึ้งได้เยอะกว่าเดิม ขยะไม่ค่อยต่างนะครับ ขยะไม่ค่อยต่างนะครับ ขยะหายไปแค่นิดเดียวนะครับ ไม่ค่อยต่าง เงินหายไปแค่ ห้าแสนนะครับ เลเวล หกสิบแปด นะครับ ผมว่าน่าจะฟาร์มได้ถึง เจ็ดสิบ เต็มที่นะ ส่วนตัวผมนะครับ น่าจะ เจ็ดสิบ นะครับ ชิวๆเลยนะครับ stamina หมดยัง หมด อ๋อ อีกนิดเดียวเอง ไม่เป็นไรนะครับ โซ่ผมหมดก่อน <laughs> โอเคเนาะ ก็สรุปประมาณนี้นะครับ ได้ไอ้การ์ดนี้แถมนะครับ สอง เอ็ม โอ้โห เย็ดเค ตกนะครับ ไอ้แถมการ์ดอีก สอง เอ็ม เนาะ ก็ สาม เอ็ม ห้า นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สุดจัดประหลาดบอกเลยนะครับ ฟาร์มได้นะครับ เอาง่ายๆเลย ฟาร์มตั้งแต่ สี่สิบ ถึง เจ็ดสิบ เลยนะครับ ตรงเนี้ย มันได้นะครับ มันได้ มันหาย ถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับ มันหายไปแค่ ห้าแสนเองนะครับ หายไปแค่นิดเดียวเอง ไม่เป็นไรนะครับ ผมว่า ส่วนตัวผมนะ ผมจะฟาร์มยัน เจ็ดสิบ อะ ผมบอกเลย โอเคครับ คลิปนี้ผมต้องขอเพียงเท่านี้นะครับ จบเพียงเท่านี้เนาะ ไปไปไปลองไปลองขายขยะดูก่อนนะครับ ว่ามันจะได้เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ แป๊บเดียว โอเค ไปขายขยะกัน ผมอยากดูยอดรวมๆ มันจะได้เท่าไหร่ เอาน้ำผึ้งก่อนนะครับ น้ำผึ้งราคาลดเจ็ดขี้เอ้ยน้ำผึ้งได้หกแสนเองอะ อันนี้น่าจะได้แสนหนึ่ง ส่วน ส่วนใน กรงเล็บสีเหลืองนี่น่าจะได้ น่าจะได้ M อ่ะ เอ่อ เอ็ม สี่ ขยะ สอง เอ็ม นะครับ ตีไปเลย สอง เอ็ม ขยะ เงินอีก สาม เอ็ม ก็ประมาณ ห้า เอ็ม เนาะ ก็ไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ขยะก็ขายได้เรื่อยๆนะครับ เห็นไหม ขายได้ออกเรื่อยๆนะครับ ก็ชิวๆกันไปนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอเพียงลากันเพียงเท่านี้นะครับ อาจจะงงนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่งตื่นนะครับ <laughs> โอเค อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับ คลิปหน้าก็ จะมีคลิปอะไร ก็จบนะครับ บ๊ายบาย